3 ขีดเกินครึ่งนิดนึง4 ขีด 160 อันนี้คิดไป 150
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ลุยต่อไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวลูกค้าประจำเข้ามาเนาะครับผม
อ่าโอเค
อันนี้เอารสชาติไหนเนาะลูกค้าเนาะ
ป๊าป๊าเอาไงคะ
เอาเปรี้ยวรสจัดครับไม่ขม
ไม่ขมเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดรสจัด
ครับ
น้ำข้นไม่ขม
เอาน้ำใส
น้ำใสน้ำข้นของเราจะมีเป็นเลือดแล้วก็เลือดน้ำตกเราก็จะเป็นข้าวคั่ว
อ๋อน้ำใส
เอาน้ำใสครับ
จะกินได้นะ
รสจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดได้ครับผมหรือลองชิมลูกค้าลองชิมดูก่อนก็ได้นะมีช้อนให้
ได้ได้
มีช้อนให้
ไม่ขมกินไม่หมด
ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวขายของก่อนช่วง บ่มีไอบ่มีไอ
ต้องหมดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้รสจัดน้ำน้อยเนาะหรือน้ำพอดี
ครับเอาน้ำพอดีครับ
น้ำพอดีน้ำถ้วยครึ่งนะอยู่ที่น้ำถ้วยครึ่งรสจัด อันนี้ก็ถ้วยครึ่งน้ำใส ชิมดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น เปรี้ยวจัดนะอันนี้เป็นเปรี้ยวจัด รสจัดเปรี้ยวจัดน้ำใส รสจัดเปรี้ยวจัดน้ำใสนะครับ
ไม่ชื่อว่าเขาใส่รสนั้น
ก่อนก็ได้นะอันนี้น้ำพอดีน้ำน้อย
ครับผม
น้ำน้อยลองชิมไหมเอ่ย
ได้ครับ
ครับผม ชิมได้ เดี๋ยวดูก่อนเนาะเดี๋ยวนะคนให้อูมามิมันละลายก่อนหน่อย อันนี้รสจัดเปรี้ยวจัดนะครับตามสูตร รสจัดเปรี้ยวจัดนะครับตามสูตรอันนี้ครับ อร่อยเลยครับผมโอเคขอบคุณมาก เดินทางปลอดภัยด้วยลูกค้าเด้อ
เนี่ย
เดี๋ยวก็เราออกช่อง
ใส่
YouTube ไปด้วยกัน เป็นลูกค้าประจำเดี๋ยวพิเศษ จะได้พิเศษกันบ่อยๆเดี๋ยวต่อไป
อ๋อ
ช่องพี่เขาชื่อช่องอะไรนะ
ก็จะได้ติดตามช่องของผมแล้วตอนนี้โดยตรง
นี่
อาหลง
มีทุกอย่างเลยมีเพจด้วย TikTok ด้วย
ผมดูใน Facebook อยู่
YouTube ด้วย อ๋อดู Facebook นะ
ใช่ครับอันนี้
ใช่ไหมอาหลงฟูดี้ฮะ
ฮะ วันนี้ผมลงที่นี่ทุกวันอาทิตย์วันเดียว
เนี่ยตามมา
อ๋อนี่เหรอ
วันศุกร์ที่อะไรนะวัดพุทธอะไรสักอย่างเนี่ย
ตามมาเหรอโอ้ขอบพระคุณมากเด้อ
ตามมาเป็นให้เขาขายเขาดู
โอเคขอบคุณมากเนาะ
ครับ
มีลูกค้าตามมามีลูกค้าตามมานะครับ ครับ
เราวิ่งเราก็เข้าไปแล้ว เอาลาบผม
เอาลาบขมบอกเลย ลาบขมเนาะ
แต่ละแยก
เอาเป็นลาบขมหลายไปเลยครับ60 80 100 เอาลาบ100เนาะเลยเนาะโอเคเลยครับ
อร่อย
พี่กินอะไรบ้าง
รวมเครื่องในเนาะเลยเนาะ
จ้า
รวมเครื่องในลาบขม100มีตับหวานนะครับตับหวาน อยู่นี่กับตับหวานคือกันนะครับ บ่แม่นแต่อยู่ท่าดินแดงนะครับเด้อ อยู่ไสก็หวานเบิด ลูกค้าว่าหวานเบิดบ่เดี๋ยวจะบ่หวาน บ่แม่นหวานเบิดนะครับ หวานก็ยังอยู่คือกันครับผม นี่เนาะ100เพิ่นว่า เอื้อยแล้วสิเอาขมหลายปานใดเนาะ
ผมกลางๆนั่นแหละ
บ่เอาจัดบ่ ผมยางเสียยางเด้าผมตายบ่เอาเรื่องผมเมียด่าผม สั่งได้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเลยเด้อมื้อนี้ ขออนุญาตออกช่อง YouTube ไปด้วยกันเนาะมื้อนี้เนาะ ทาง
อันนี้ด้วย
ช่องอาหลงฟู้ดดี้เพิ่นเนาะ ทั้งลูกค้าเด้อ ทั้งลูกค้าทั้งพ่อค้านะครับเด้อเราจะรวยไปด้วยกันนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube ทุกช่อง นะครับขอให้รวยๆเฮงๆ นะครับทุกคนนะครับ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เด้อครับเด้อ แป๊บเดียวก็ถึงสงกรานต์แล้วเลยเนาะ ไปเล่นน้ำอาบน้ำทาแป้งข้างในบ่เนาะ บ่ได้ไปใช้บ่ ไปเล่นน้ำทะเลเย็นๆหรือจะไปหดน้ำผู้บ่าวทางไหน
น้ำข้นหนึ่งน้ำใสหนึ่ง
ผู้บ่าวไม่มีแล้ว ผัวก็ตายแล้ว
โอ้ผู้บ่าวตายแล้วบ่หาใหม่ หาใหม่เพิ่นว่า เสียใจน้ำเด้อครับเด้อครับเสียใจด้วยนะครับ บางคนก็รักเดียวใจเดียวนะครับ ตายแล้วก็ตายเลยบ่เอาไม่อีกเลย1 2 3นะผมกลางครับ ใส่หลายเสียบหลายครับเกียร์ โอ้เข้มหลายลืม ใส่หลายเข้มหลายครับเกียร์พ่อค้าเด้อไปคือเกียร์ผู้อื่นเด้อ ผมกลางว่าท่านเอ่ยแล้วว่า1 2 3 1 3เอา1 3 1 1 2 3อีก1 2เลี่ยนจบสูงกว่าเนาะ1 3ใช่ไหม ภาพกีฬามันออกมาแล้วนะครับ ที่ละลืมข้าวกับลงสูตรเนาะครับเนาะ
ไปจ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเต็มถังนี้เลย
อันไอ
อันนี้แบ่งไปสองถุงได้ไหม
เป็นได้ยืนโดนอยู่ดอกเอ้ยอันยืนนั่นไหมก็ชีบใช้ไปเรื่อยๆออกช่องไป
แมน
ชีบไปชีบมาว่าสิเอาหน่อยๆว่าซั่น
แมน
จนสวดจาน
เอาแบ่งไปสองถุงนะ
โอ้ได้ครับได้เดี๋ยวดูแลให้เลย ครับโอ้โหเกือบกิโลเลยครับ6 ขีด
เท่าไหร่
6 ขีด240 บาท 240กับอันนี้100เป็น340 บาทได้เลยเด้อผมกลาง ของไทยเฮานะครับเนาะ
ตายไม่ต้องกินอะไรกินอย่างเดียวพอ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะแซ่บอร่อยอิ่มไปด้วยกันนะครับ เอ้าใส่อย่างแน่หรอ
ไม่ห่วยห่วยอย่าดมดิ
อย่าลืมเด้อพ่อสัน อย่าลืมเด้อพ่อค่ะบ่ลืมหรอกครับเนาะ เดี๋ยวออกช่องไปนำกัน
12 21ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะครับอันนี้100ครับผมชิมบ่เลยชิมบ่
ไม่
ทางตลาดเรือพระร่วงของเรานะครับ นี่นะครับมีลานจอดรถด้านหลังนะครับกว้างเลยนะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใด จะเดินมาตลาด กินลาบผมต้มแซ่บของพ่อค้าก็สามารถที่ เดินมาตลาดเรือพระร่วงมีที่จอดรถสะดวกสบายจอดฟรีครับ โล่งเลยลานจอดรถข้างหลังซื้อแล้วไปนั่งกินอยู่ท้ายรถก็ได้ครับ วันจังไงจังเมื่อก็ได้ครับว่าเป็นยังแล้วก็จะมีเรือนะทำบุญได้นะครับขึ้นไปเรือทำบุญตรงนั้น ก็มีกับที่ท่องเที่ยวด้วยเป็นเรือ สร้างเป็นเรือ สามารถที่จะไปเฮ็ดบุญได้ หรือมานั่งตลาดได้หรือจะมีของกินอร่อย ราคาถูกขึ้นกัน ที่ตลาดเรือพระร่วงขอแนะนำเหมือนกันนะครับทุกวันอาทิตย์ครับทุกวันอาทิตย์ เราจะมาเจอกันที่นี่ทุกวันอาทิตย์เนาะ อันนี้ย่อแยกเป็นสอง อันนี้แยกเป็นสองแล้วก็ผมกลางบ่ครับ
จ้ะจ้ะ
ผมกลางแยกเป็นสองเนาะ โอเคผมกลางเอาสำกันบ่
จ้ะจ้ะ
เอาให้มันสำกันเนาะครับผมครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องช่างก็ได้
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองนะนิดหน่อยนะ เอาเอ็นแก้วกับเอ็นแก้วเอ็นกับแก้ว ครับผม เป็นเนื้อปากน้ำนะครับ แบ่งเป็นสองถุงให้มันใกล้เคียงกันเนาะเลยเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเจ้าเดียวให้แต่แบ่งให้เขากินกับข้าวอันนึง
อ๋อครับ จะให้ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุดนะครับเนาะ โอเคน้องเลยเนาะอันนี้ผมกลาง พ่อค้าก็จะฟาวเลยเด้อบัด
คิวยาวเลย
กาชิวยาวแล้ววันนี้ ที่ละพ่อค้าแห่งพ่อใครมาก็แม่อยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเบาหลายน้ำลายจะโป่งลงเพิ่นว่า เดี๋ยวพ่อค้าถามหาแม่เจ้าเด้อบัด เสียงดำเปลี่ยนแล้วไหม เสียงดำเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เป็นเสียงขาวแล้วครับ แมนรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางอันนี้น้ำถ้วยเดียวเนาะเลยเนาะ
จ้ะจ้ะ
น้ำถ้วยเดียวหนึ่งครึ่งผมกลางน้ำข้น ผมกลางน้ำข้นดูแลเด้อดูแลทั้งร้านหมูร้านเนื้อเด้อ ดูแลลูกค้าด้วยนะครับผม ลูกค้าเดินทางไกลมาด้วย1 2 3 take care ให้ดีหน่อย ท่านบางท่านก็มาไกลบางท่านก็อยู่ใกล้ๆครับ บางท่านก็มาจากพุทธมณฑลก็มี เดินทางมาจากทางไกล เรามาซิมต้มแซ่บนะครับ บางคนก็เห็นตั้งแต่อยู่ใน YouTube ช่องกันของพี่อีทประชันนำมาครับเพิ่งมาครั้งแรกประชัน ตั้งใจจะมาจะโดนแล้วติดตามเป็นปีแล้วประชัน แต่ว่าขอบคุณหลายๆครับผม เสียงทุกสายเนาะ
ได้แล้วนะครับ
ก็รออนุญาตรอสักครู่ สักครู่กับพวกคู่เง่านะครับคู่สั้นๆ